สวัสดีค่ะ Smile Fortune Teller นะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิป Pick a Deck นะคะ หัวข้อก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่านผู้ชมคลิปนี้ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านของท่านผู้ชม ต้องการจะสื่อสารอะไรนะคะ ถึงท่านผู้ชมบ้างนะคะ ค่ะ ก็ พลังงานก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนได้ หรือไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกข้อนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานแบบโดยรวมค่ะ แล้วก็ในบาง deck นะคะ ที่มีการเอ่ยถึงบุคคลที่สอง สาม สี่ อาจจะมีการสลับพลังงานเกิดขึ้นได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเริ่มที่ deck แรกกันก่อนนะคะ deck แรกนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือ Ace of Pentacles Reverse นะคะ ใบที่สองเป็น Page of Cups Reverse ใบที่สาม เป็น Two of Wands Reverse นะคะ แล้วก็ใบที่สี่นะคะ เป็น The Wheel of Fortune นะคะ โอเค ใน deck แรกเนี่ยที่เลือกกัน ท่านอยากจะสื่อสารว่าขอให้ทำอะไรเนี่ยให้เป็นระบบระเบียบเป็นวินัย เป็นนิสัยนะคะ แล้วก็ อย่าทำอะไรตามอารมณ์ตามใจตัวเอง หรือทำอะไรแบบสเปะสปะ ตัดสินใจอะไรโดยใช้อารมณ์ ตัดสินใจอะไรโดยใช้ โดยที่เราแบบอาจจะตัดสินใจแบบไร้เดียงสาเหมือนเด็กมากเกินไป ใช้อารมณ์นำทางมากเกินไปนะคะ ในบางท่านบางคนเนี่ยอาจจะประกอบอาชีพนะคะ เกี่ยวกับงานศิลปะ งานฝีมือ งานที่เป็นงานช่างนะคะ เช่น ช่างทำผม ช่างเสริมสวย ช่างซ่อมรถนะคะ งานที่จะต้องใช้ฝีมือในการฝึกฝนตัวเองให้เก่ง ช่างซ่อมแอร์ก็ได้นะ อ่า แล้วก็เป็นงานที่จะต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวัน เชฟทำอาหารก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องฝึกฝนฝีมือตัวเองเนาะ งานอะไรก็ได้ที่จะต้องแบบทำทุกวัน ทำโดยที่แบบเราจะต้องใช้วินัยในตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แล้วก็เป็นงานที่จะต้อง ใช้ความสม่ำเสมอนะคะ ในการพัฒนาฝีมือตัวเอง แล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารได้นะคะ ท่านบอกว่าเออช่วงนี้ขอให้กลับมาทำงานกลับมาโฟกัสที่งานแล้วก็ตั้งใจทำงาน ทำงานให้เพิ่มความละเอียดหน่อยนะ แล้วก็ทำงานให้มีระเบียบวินัยสม่ำเสมอ แล้วก็มาถึงในเรื่องของอารมณ์นะคะ ก็คืออย่างงี่เง่าอย่าเอาแต่ใจ แล้วก็บางอย่างเราอาจจะตัดสินใจไปโดยที่แบบเราไร้เดียงสา เรารู้สึกว่า เราใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล แล้วก็ท่านก็บอกว่า อ่า อะไรที่คิดวางแผนอะไรในหัวเนี่ยขอให้เอาลงมือออกมาทำให้มันเป็นรูปธรรม อย่างเช่นเราคิดว่า อ่าวันนี้เราจะวาดรูป ในคอลเลคชันแบบนี้ในวันนี้ แล้วท่านก็บอกว่าเออ ถ้าคิดแบบนี้ก็ดีแล้วแหละ แต่ว่าอย่าผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็ให้ลงมือออกมาทำทำเลยนะคะ แล้วท่านก็บอกว่า ให้ระวังเรื่องอารมณ์นะ ในบางคนเนี่ยมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่นอนไม่ได้เนาะ มันก็เลยทำให้มีผลกับงาน มีผลกับคุณภาพงานด้วย เวลาเราอารมณ์ดีเนี่ยเราก็ทำงานได้ดี เวลาเราอารมณ์ไม่ดีเราก็จะไม่อยากทำอะไรเลย ท่านบอกว่าให้หัดควบคุมอารมณ์ไว้บ้างนะคะ แล้วก็ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีโชค มีอะไรเข้ามานะ ผ่านการเดินทาง บางทีเราอาจจะเดินทางแล้วเนี่ยเรา จะได้รับโชคนะคะ เดี๋ยวขอขยายไพ่ The Wheel of Fortune เนาะ อืม ใช่ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์แล้วก็คำพูดนะ อ่า บางคนแบบว่าอารมณ์ดีก็แบบไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์จน อาจจะทำให้เราแบบละเลยในหน้าที่การงานนะ อืม แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบเสียใจทีหลังแล้วก็มาค่อยเขวว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราน่าจะตั้งใจทำงานมากกว่านี้ อืม โอเค ส่วนใหญ่ที่เน้นก็จะเป็นเรื่องงานนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับท่านเพิ่มเติมอีกไหมนอกจากเรื่องนี้ อ่า ในบางคนนะที่ เจอหรือเคยมีบาดแผลเคยเจอสิ่งที่ทำให้เราแบบเสียใจมากๆได้เนี่ย ท่านบอกว่าถึงเวลาที่เราจะก้าวผ่านได้แล้วนะคะ ที่เราจะต้องเดินต่อไปข้างหน้า บาดแผลที่ ไม่สามารถที่จะ ย้อนกลับไปแก้ไขได้แล้วเนี่ย ขอให้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะ แล้วก็ อ๋อแล้วท่านก็บอกว่า ในบางท่านบางคนเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องการทำงานที่หักโหมมากเกินไปนะ ให้ดูแลสุขภาพด้วย อา ท่านบอกว่าบางทีเราทำงานหนักโดยเพราะว่าเราไม่ได้หาความรู้ ไม่ได้หาประสบการณ์ให้ดี แล้วก็บางอย่างเราอาจจะประหยัด หรือเราอาจจะยึดติดมากเกินไปนะคะ กับวิธีการทำงานเดิมๆ มันเลยทำให้เราอยู่ในวงจรที่ต้องทำงานหนักแบบนี้ไปเรื่อยๆ อยากให้ลองหาวิธีใหม่ๆ หรือความรู้เพิ่มเติมดูนะคะ อ่า แล้วก็ท่านก็บอกว่า ภาระบางอย่างที่เราแบกรับมากเกินไปเนี่ย มันเราอาจจะจัดการได้ไม่ทันนะ แล้วก็ อะไรที่มันหนักไปอ่ะก็ทิ้งมันไปซะ อะไรที่มันแบบเป็นภาระใจเรา เป็นภาระที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็ขอให้ทิ้งไปนะ แล้วก็ลดลดความขี้บ่นลดความเอาแต่ใจลงบ้างนะคะ โอเค แล้วสำหรับคนเด็กนี้มีโชคอะไรที่เด่นๆเข้ามาบ้างนะ อ๋อท่านก็บอกว่า อย่าสงสัยในการกระทำของ อย่าสงสัยในสิ่งที่เราลงทุนลงไป แล้วก็สิ่งที่เราทำมามันดีแล้วนะ เขาให้เชื่อมั่นแล้วก็ทำต่อไปอย่าเพิ่งล้มเลิกนะคะ แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ย มันถึงเวลาที่จะเริ่มใหม่ได้แล้วสักทีนะ เนี่ยเห็นไหมตอนแรกตอนแรกที่ ไม่ใช่ตอนแรกแต่ตอน อ่ะเราอะได้ได้ไพ่ใบนี้ใช่ไหมที่สิ่งที่ท่านบอกว่าพอไอสิ่งที่ปักอยู่ในใจเราอะเหมือนแบบเป็นเสี้ยนหนามในใจเราอะมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเริ่มต้นใหม่นะคะไพ่ใบนี้ไม่ได้แปลว่าตายนะคะไพ่ใบนี้ก็คือการเริ่มต้นใหม่ การเกิดใหม่การเป็นคนใหม่นะด้วยการปรับปรุงนิสัยนะเช่น การทำงานร่วมกับคนอื่นลดความจู้จี้ขี้บ่นลองไต่ตองดูว่าการกระทำการแสดงออกของเราเนี่ย มีผลกับคนรอบข้างยังไงนะแล้วก็ บางอย่างภาระที่เหนื่อยหนักมากเกินไปสำหรับเราเนี่ย ให้เราอะศึกษาหรือว่าให้เราอะวางแผนดูดูว่ามันอาจจะมีวิธีอื่นๆนะที่จะทำงานได้เร็วกว่านี้มันอาจจะมีวิธีอื่นๆที่จะทำงานได้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้แล้วก็ อย่ายึดติดนะ เออไพ่บอกว่าอย่าอย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆที่เคยทำนะ เออบางทีมันถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาสอนเราได้มากมายแล้วแหละว่า เออถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นทางออกในตอนเนี้ยแต่ไพ่ก็บอกว่าการที่เรานั่งอยู่เฉยๆแล้วก็มัวแต่ลังเลอะไรแบบนี้มันจะทำให้เราไม่ได้ไปทำอะไรสักทีแล้วก็ให้เราอะเลือกที่จะลงมือทำโดยที่เราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันจะออกหัวหรือก้อยแต่ขอให้ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่เคยมีนะคะตัดสินใจนะ ในตอนนี้มันมีโอกาสอะไรยื่นเข้ามาก็ถ้าใครมีโอกาสหยิบยื่นเข้ามานะก็ขอให้รับพิจารณาไว้แล้วก็อย่าปล่อยโอกาสนั้นหลุดมือไปนะถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะไม่ใช่โอกาสที่ดีที่สุดนะ แล้วท่านก็บอกว่า เออในบางคนที่จะต้องทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยอาจจะมีงานสองงานนะคะอย่างเช่นงานหลักงานรองหรือการดูแลคนที่บ้านไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยนะรู้สึกสับสนรู้สึกว่าอืมเราจะเอาอยู่ไหมอ่ะคุณเอาอยู่นะคะคุณสามารถที่จะประคับประคองมันได้นะคะ แล้วท่านอยากให้กำลังใจอะไรอีกบ้างคะ อืม ท่านบอกว่าถึงแม้ว่าคนที่อยู่ข้างกายหรืออยู่ข้างๆท่านเนี่ยอาจจะเฉยเมยนะคะแต่ว่า ในส่วนนี้คุณจะจะจะมีคนข้างนอกเนี่ยเข้ามาสนใจหรืออาจจะเห็นคุณค่านะคะ ไม่เป็นไรนะแล้วก็สิ่งที่เคยสูญเสียไปในอดีตหรือว่าสิ่งที่เคยผิดพลาดมาเนี่ยเห็นไหมสิ่งที่เคยผิดพลาดมาในอดีต ก็ขอให้ นึกถึงว่าเรายังมีอะไรที่หลงเหลืออยู่ในตอนนี้ทำสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ อืมแล้วก็รักตัวเองก่อนที่จะรักคนอื่นอืม โอเคโชคนะคะอาจจะได้จากการที่เราเดินทางนะโชคอาจจะได้จากคนต่างประเทศแดนไกลคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นหรือการที่เราเอาตัวเราเนี่ยออกไปเดินทางบ้างการที่เราอ่ะ อาจถ้าบางคนไม่ได้ไปไหนก็อาจจะเป็นแบบการออกสื่อทางโซเชียลก็ได้นะคะ เป็นเหมือนเงินในอากาศนั่นเองอ่าแล้วไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขึ้นมานะคะย้ำเตือนแรงมากท่านก็บอกว่า ถ้าใครที่เคยบนบานศาลกล่าวอะไรเนี่ยก็ให้ไปแก้ด้วยนะคะแล้วท่านก็บอกว่า อืม ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็จะหมายถึงว่าโอเคในตอนนี้เราอาจจะยังสับสนทางอารมณ์เราอาจจะไม่เข้าใจตัวเองขาดการหยั่งรู้ภายในเราอาจจะสื่อสารกับตัวเองได้ชัดเจนไม่เพียงพอนะแล้วก็ เราอยากจะ เหมือนกับว่าไพ่ถ้าเป็นไพ่ใบนี้เนี่ยก็จะบอกว่า ให้เราอะทำอะไรให้กลับกลับมาทำอะไรให้มันเหมือนแมนนวลกลับมาทำอะไรให้มัน อาจจะเป็นวิถีเดิมอ่าอาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรช่วยมากอาจจะเป็นเน้นงานที่แบบทำมือนะแล้วก็แต่ถ้าเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายเนี่ยขอให้เรากลับไปบูชาท่านบ้างนะคะกลับไปไหว้พระทำบุญกลับไปทำในสิ่งที่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมเดิมนะคะแล้วก็อืมขอขยาย ขยายไพ่สองใบนี้หน่อย ขอขยาย อืมท่านบอกว่า มันเป็นไพ่เวรกรรมนะทำอะไรก็จะได้แบบนั้นโอ้ยทำไมมันฟังดูโหดร้ายจังเลยโอเคบางคนเนี่ยเคยไปบนบานศาลกล่าวอะไรเคยไปทำอะไร เหมือนแบบว่าเคยไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนในอดีตเนี่ยขอให้แก้ให้หมดถ้าใครบางคนที่ลืมไปแล้วนะคะหรือว่าเออจะจะทำยังไงดีฉันจำไม่ได้แต่ก็เหมือนจำได้คลับคล้ายคลับคลาแต่ก็เอออาจจะบนไว้หลายที่นะก็ขอให้ลองหาวิธี เดี๋ยวมันจะมีอ่า สำหรับคนที่แบบจำไม่ได้นะว่าบนอะไรไว้บ้างเนี่ยมันจะมีคลิปใน YouTube ที่เป็นความรู้นะคะหรือว่าความรู้ในอินเทอร์เน็ตที่บอกว่าเออแก้บนนะแก้บนทั้งหมดที่เคยบนที่จำไม่ได้เนี่ย อ่ามันจะมีวิธีอยู่เนาะโอเค บ้างไพ่ใบนี้หมายถึงอะไรเอ่ย อ่า ท่านก็บอกว่า ให้เข้มแข็งเข้าไว้นะแล้วก็ให้เราอะเหมือนกับว่าทำจิตใจให้เข้มแข็งในตอนนี้แล้วก็ให้ ให้เราอะกลับมา เตรียมตัวให้พร้อมนะกับสถานการณ์ที่กำลังจะเปลี่ยนไปที่กำลังจะเกิดขึ้นเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ โอเค ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับเด็กแรกค่ะ ต่อไปนะเราก็จะมาดูเด็กหมายเลขสอง โอเค มาล้างไพ่กันก่อน เด็กหมายเลขสอง โอเคเด็กหมายเลขสอง ขอให้ผู้ที่เลือกเด็กหมายเลขสองเนี่ย ตั้งจิตเป็นสมาธิ ผู้ที่เลือกเด็กหมายเลขสองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับท่านนะคะ โอเคไปแรก ไปใบที่สอง สาม สี่โอเค อืม ค่ะมาดูนะคะคนที่เลือกกองที่สองนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของท่านเนี่ย เขาอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ ในพลังงานของคนกองนี้เนี่ยตอนนี้เหมือนกับว่าคุณกำลังกลัวอะไรที่มากเกินกว่าความเป็นจริงจนทำให้คุณเนี่ยอาจจะเผลอทำร้ายผู้คนหรือเผลอใช้ สติหรือความสามารถในตัวเองในทางที่ผิดนะแล้วก็ในเร็วๆนี้ของช่วงชีวิตของคนที่เลือกเดทที่สองในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานย้ายแผนกที่ทำงานหรือการโยกย้ายเล็กๆน้อยๆก็เป็นได้ค่ะแล้วก็ เหมือนกับว่าในคนกองที่สองเนี่ยท่านบอกว่าลูกเอ้ยแบบอะไรที่เธอมีเนี่ยขอให้จงเชื่อมั่นในตัวเองนะแล้วก็เชื่อมั่นในข้อดีของตัวเองว่าตัวเองสามารถทำได้นะแล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาหรือผ่านพ้นการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามในตอนนี้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวกลัวความกลัวของเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เราอ่ะ เหมือนกับว่าเราอาจจะกลายเป็นคนที่แบบเย็นชาไปเลยเออแล้วก็มันมันอาจจะทำให้เราแบบไม่กล้าทำอะไรอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เออ ในเมื่อสถานการณ์มันไม่ปลอดภัยแบบนี้ฉันจะต้องแบบปกป้องตัวเองฉันจะต้องป้องกันตัวเองอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบเหมือนกับตัดสินใจผิดได้นะแล้วก็ใช้ความสามารถทุกๆอย่างที่มีได้ในทางที่ผิดนะคะ ท่านบอกว่าอ่า ความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาใหม่ว่าคุณอาจจะสื่อสารหรือมีปฏิกิริยากับผู้คนรอบข้างยังไงนะคะ โดยให้เราอะมองความสมดุลระหว่างความซื่อ ต่อไปนะเราก็จะมาดู กองที่สาม มาดูกันบ้างนะคะว่าบุคคลที่เลือกกองที่สามจะเป็นอย่างไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านประจำตัวของท่านผู้ที่เลือกกองที่สาม จะเป็นยังไง ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่านผู้ที่เลือกกองที่สาม ในการเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ โอเคท่านอยากบอกว่าไงบ้าง โอ้ ท่านนะคะอยากจะบอกว่าอีกไม่นานเนี้ย ก็จะได้เฉลิมฉลองโอ้บางคนอาจจะได้หวนกลับไปณถิ่นฐานที่เก่านะโอเค ไพ่ใบแรกนะก็จะเป็นอ่า Six of Cups Reverse Sun The Sun Reverse แล้วก็ Three of Cups แล้วก็ไพ่ใบ นี้ก็คือ Six of Swords นะคะท่านเนี่ยจะบอกว่าในบางท่านบางคนอาจจะได้กลับไปบ้านเกิดกลับไปสังสรรค์กับเพื่อนเก่าๆสังคมเก่าๆญาติมิตรสหายเก่าๆนะคะแล้วก็บางสิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้เนี่ยเป็นดั่งความหวังของท่านเนี่ยเป็นดั่งแสงสว่างที่แบบท่านคาดหวังเอาไว้เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นความสุขที่เข้ามาได้ช้านะคะแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะมีการเฉลิมฉลองนะก็จะมีคือเหมือนกับว่าความเฉลิมความสำความประสบความสำเร็จของท่านถึงแม้มันจะมาช้าเนี่ยแต่ก็จะมีคนที่จะ รอแสดงความยินดีอยู่นะ แล้วก็ ในบางคนเนี่ยเขา อาจจะได้กลับไปนะคะยังที่ safe zone ของตัวเองนะเดี๋ยวขอลองขยายไปนิดสิ อาจจะได้กลับไปใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะอ่าได้กลับเวลาไปใช้ได้กลับไปใช้เวลาอยู่กับคนในครอบครัว กลับไปเฉลิมฉลอง กลับไปยังที่ที่อ่าเราเหมือนกับว่าแบบเราเคยทำสิ่งนี้ประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยเราอาจจะได้กลับไประลึกถึงมันอีกครั้งนึงโรงเรียนเก่ามหาลัยเก่าๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ในบางคนอาจจะกำลังที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานนะเอออาจจะมีการ ลงทุนทำอะไรใหม่ๆ วางแผนใหม่ๆ แล้วก็กำลังที่จะรอจังหวะเวลานะ ในการที่จะก้าวออกไปจาก safe zone ของตัวเอง ท่านอยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะอ่าท่านก็บอกว่า อืม Tower มาอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไร ท่านก็บอกว่าบางอย่างที่มัน อ่าอ๋อโอเค ท่านก็บอกว่าการที่เราอ่ะ มัวแต่ตกอยู่ในภวังค์คิดมากคิดวิตกกังวล จนทำให้เราอะยอมแพ้อะไรไปก่อนอะไรเงี้ย อาจจะทำให้เราพลาดสิ่งดีๆไปได้นะคะ แล้วก็บางครั้งเราก็แบบไพ่ไพ่สองอันเนี้ยมันเป็นไพ่แห่งอารมณ์ เป็นไพ่ที่แบบ เออ อันเนี้ยก็คิดมากคิดกังวลตกอยู่ใน ในความทรงจำในห้วงเวลาที่แบบที่แบบเราเรายังออกมาจากมันไม่ได้สักทีเงี้ยเออแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับความแบบไร้เดียงสามาก มากเกินไปนะแบบ ใช้อารมณ์ตัดสินมากเกินไปมันอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ท่านก็อยากจะเตือนไว้นะอืมแล้วก็ในบางคนก็ให้ระวังอุบัติเหตุระวังฟืนไฟอ่ะแล้วก็ การตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นแบบอารมณ์แบบว่าโอ๊ยอารมณ์เสียไม่เอาแล้วโอ๊ยอารมณ์เสียแบบไม่ไม่ทำต่อแล้วอะไรเงี้ยมันทำให้เราพลาดสิ่งดีๆไปได้ แล้วก็ บางคนอ่ะเขาก็ ทำงานหนักมากอืม รู้สึกว่าแบกภาระหนักมากแบกความหวัง ทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นอาจจะแบบไปทำให้คนอื่นผิดหวังทำให้ตัวเองผิดหวังมานะแต่อย่าลืมนะว่าเรายังมีสิ่งดีๆเหล่านั้นอยู่ท่านอยากเตือนเอาไว้อย่าใจร้อนท่านเตือนไว้ว่าอย่าใจร้อนอย่าทำอะไรที่มันแบบบุมบามหรือทำอะไรที่แบบกระโจนเข้าไปเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้เราอ่ะเกิดเอ่อเหมือนกับว่าถ้าเราทำอะไรไม่ดูจังหวะให้ดีเออเพราะท่านก็มาเตือนกับไพ่ใบนี้แล้วว่าทำอะไรให้ดูจังหวะให้ดีก่อน แล้วก็ อย่าเพิ่งกระโจนเข้าใส่มันในทันทีเออแล้วท่านก็ท่านก็บอกว่า บางทีอ่ะการที่เรากระโจนใส่มันเข้าไปทันทีมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะยอมแพ้ไปจากมันเลยนะ ท่านก็อยากบอกว่าอย่าประมาทนะทำอะไรอ่ะเออให้ศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนให้เราแบบอาจจะมีประสบการณ์ทางด้านนั้นให้ให้ดีให้แน่นนิดนึงเออให้มีความรู้พื้นฐานนิดนึงแล้วก็ เดี๋ยวนะ ท่านก็บอกว่าให้ทำทำอะไรเนี่ยก็ เหมือนกับถ้ารู้ว่าทำแล้วมันจะเจ็บหรือว่าทำแล้วมันจะส่งผลแบบ อืมอ๋อท่าน ท่านบอกว่าถ้าทำอะไรอ่ะแล้วเราอ่ะ อาจจะเหมือนเอาแต่ความคิดของตัวเองมากเกินไปทำจนทำให้เราอ่ะไม่ไว้ใจที่จะแบ่งเบาภาระงานหนักให้กับคนอื่นมันจะทำให้เราแบบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะการทำงานที่ดีอ่ะมันคือการกระจายการบริหาร อืมท่านบอก แล้วก็ อย่าใจร้อนเออท่านก็บอกว่าถ้า ถ้าเราอะใจร้อนทำอะไรบุ่มบามต้องการผลลัพธ์เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้เมื่อไหร่เขาจะส่งเอกสารมาเมื่อไหร่เขาจะตอบรับเราสักทีอะไรอย่างเงี้ยท่านบอกว่าต้องใช้เวลาหน่อยนิดนึงอย่าเอาตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางอย่าเอาตัวเองแบบว่า เหมือนแบบเหมือนแบบเป็นศูนย์กลางการทำงานเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเนี่ยท่านบอกว่าให้ใจเย็นๆบางสิ่งบางอย่างมันมาช้าแต่มันมาชัวร์แล้วก็ ท่านอยากเตือนอะไรอีก เออท่านก็บอกว่าให้ระวังเรื่อง เรื่องยานพาหนะนะในโดยเฉพาะคนที่ใช้รถยนต์นะ ท่านก็บอกว่าให้ระวังช่วงช่วงล่างให้ระวังอะไรอ่าเหมือนกับ ช่วงล้ออ่ะให้ดีๆแล้วก็ ให้ระวังให้ระวัง เหมือนกับว่าถ้าถ้าเราอยู่ทางแยกอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าอย่าอย่าแบบนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวอยากจะอะไรก็อะไรแต่ให้เราแบบมองซ้ายมองขวาให้ดีแล้วก็ เดินทางอย่างมีสติ อย่าใช้อารมณ์นะคะแล้วก็ ให้เราถ้าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนให้เราเช็คเช็ครถให้ดีๆกลับมาเช็ครถซ่อมรถบำรุงรถบ้างนะ เออแล้วก็บอกว่า ให้เราอะลอง ลองลองลองแบบ เหมือนกับว่าทำทุกๆอย่างอะให้ ให้มันเป็นไปตามเหตุผลและก็ตัดสินใจทุกๆอย่างด้วยความเป็นจริงอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปบางคนอาจจะเป็นคนที่เฮ้ยขี้สงสารหรือบางคนอาจจะแบบถ้าลบๆหน่อยก็แบบเออมีอคติกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยท่านอยากบอกว่าให้ตัดสินใจทุกๆอย่างด้วยความเป็นจริงด้วยเหตุผลด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็ความเป็นธรรมค่ะโอเคก็จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายพี่กระเด็กในหัวข้อในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะถ้าแม่หมอผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมสนับสนุนให้กับแม่หมอค่ะขอบคุณค่ะ